วันนี้นะครับก็อยู่กันที่เส้นทางรถอ่าเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ ตรงนี้นะฮะเป็นร่องรอยเก่านะครับ เชื่อมต่อมาจากฝั่งโน้นนะฮะซึ่งข้างล่างจะเป็นเหวมานะฮะเป็นแนวมานะครับ แนวมาตรงนี้ครับ <laughs> วันนี้วันนี้เรามีคณะสำรวจมาด้วยกันทั้งหมดสามคนครึ่งครับ <laughs> สวัสดีพี่อ้วนครับสวัสดีคุณนุนะครับสวัสดีคุณออยนะครับ <laughs> ที่ที่พามาสำรวจนะครับ ตรงนี้นะฮะยังไม่มีใครมายังไม่ค่อยมีผู้คนมาสำรวจนะครับ มันก็จะเป็นช่องนี้ครับ มีการตัดหินภูเขาออกนะครับ ให้เป็นช่องเพื่อวางรางรถไฟนะครับปึ๊บมาทางนี้นะฮะสุดนะฮะเป็นเหวลงไปนะครับ น่าจะเป็นสะพาน น่าจะเป็นสะพานไม้ครับ ความสูงตรงนี้นะฮะระดับ ระดับสิบ สิบห้าเมตรได้ครับ ลึกพอควร ข้างล่างก็จะเป็นเส้นทางปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นะตรงนี้เป็นหลังวัดนะครับ ฝั่งนู้นมองไม่เห็นนะว่ามาจากแนวตรงไหนนะแนวแนวทาง เพราะว่าต้นไม้บังนะครับลึกมากสิบห้าเมตรได้นะครับนะฮะ <coughs> ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะมีกุฏิพระสงฆ์อยู่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น <coughs> ต้นไม้ใหญ่นะครับ สูงทีเดียวนะครับ
ไม่รู้แต่แต่เกล็ดสวยมากเลย
ต้นมะข่าวะ
แต่แต่จะไม่เหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหม
ต้นไผ่ทอนวะ
เขาจะแตกเกล็ดละเอียดไม่รู้ไม่รู้ด้วย
มะข่าหรือไฟทอน
ไผ่ทอนนะ
มีการบอกไม่รู้ด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นแนวนะครับที่โดน
แนวสำรวจของมึงครับผม
ฮะ
มันจะไม่เหมือนต้นอย่างเงี้ยเห็นไหม
สำรวจทั้งหมดนะ
เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันนะครับ
บางต้นจะเป็นร่องแต่อันนี้ค่ะ
ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ
สวยดีกำลังดิ้น
เนี่ยฮะก็จะโดนเจาะช่องหินออกไปนะครับ เพื่อให้เป็นทางราบ ก็มันจอยให้นะมันเนาะ
เขาเบิ่งลองว่ากันถึงจอมดูนะ
ฝั่งนู้นนะครับเป็น <coughs> ไปหาช่องเขาขาดนะฮะก็อีกหลายกิโลอยู่นะ
แล้วก็ดิ้น
<laughs> หินหิน ก็ยังมีเศษหินให้เห็นอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นเส้นทางของปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ <coughs> ก็ผ่านมาหลายสิบปีนะฮะ
เราเป็นขึ้นหลัง เชื่อว่าพวกนักสำรวจเมื่อก่อนเลยก่อนติดต่อ
แม่นพวกวิศวกรนี่ยาสำรวจ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ วิมุตติวนาราม
เอากิ้งก่อนเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมแนวแนวไปเสือจ้อไว้ก่อนนะ
เป็นห้องน้ำ ฮะ
แนวจะจ้อเห็นด้วย
แก้วนี้ก่อนก็
ไอหมาตัวเล็ก
นะครับแนวแนวทางมา
นี่ แนวจะจ้อไปตามป่าไฟแดงไป
นี่ป่ะ
อืม
เฮ้ยหนู คือในฝันเลย
ฟันมันขึ้นนะ
ฮะ
ฟันมันขึ้น
บอโดนแล้ว นี่จริงสิเลย เนี่ยจริงสิเลย
หาของไฟกระจายตรงฟองเนี่ย
โอ้
ต้นใหม่ยึดมันหรือเปล่า
ฮะ
ต้นใหม่ต้นนี้เป็นอยู่นั่นแต่มันไงแล้วนะ
โอ้ หลัง อันนี้คือปูนยังวะ
พูดถึงครับลงฟอเท่เลย
ปูนใหม่เนาะ
อืม
โอ้ตรงนี้นะครับ ตรงนู้น
เนี่ยไม่ไม่ใช่เป็นคู่ไงเนาะ
ตรงนู้นเจาะตรงนี้เอามาถมตรงนี้ฮะ เจาะหินตรงนู้นแล้วก็มาเททำเป็นคูตรงนี้ โอ้โห กูสิเต็มเนาะ
สูงไง
มันเลิกแน่ไม่เนาะ
อันนี้ก็เป็นหินเศษหินรถที่ยอมมันถมอ่ะ
ก็มาจากนั้นดิไม่เนาะ
อืม
ก็จะเป็นเศษ
ที่มันลำเลียงลำเลียงมานะใส่รถลำเลียงมา
เออ ตรงนี้หินตรงนี้ก็จะมาจากตรงที่เจาะตรงเมื่อกี้แน่นอนครับ โอ้ ตาย
จวดนะ
คือเหตุใดวะเนาะ
เท่เลยบ่เห็นเห็น